สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาเบิงง่วงงามครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้ หาพันธุกรรมดีๆไปเลี้ยงนะครับผมยังตัดสินใจบ่ได้มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งคอกนะครับผมอยากพี่พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับมีแม่ลูกงามๆครับพี่น้องไผหาพันธุกรรมเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหก พอในตำนานครับพี่น้องนะครับอ่านี่ครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ด้วยครับพี่น้องนะครับอ่าตัวพุ่นแม่เพิ่นนะครับผมงามๆครับพี่น้องมื้อนี้นะครับมีงัวแม่ลูกกับแม่สาวแล้วก็มีควายแม่ลูกงามๆด้วยครับพี่น้องนะครับเบิ่งจนจบคลิปสำหรับผู้กำลังหางัวควายไปเลี้ยงเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าครับผมแนะนำตัวจังน้อยนะครับผม
ครับคอกแอดครับผม
บ้านไหนก่อนครับ
บ้านดงน้อยครับผมบนเวียงนางครับผม
ตำบลแว้งนางเนาะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนครับ
ครับผม ศูนย์แปดสามหนึ่งสี่สามสามสี่สองเก้าครับผม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกด้วยพี่น้องนะครับนะครับบ่เบาไร้นะครับผมแจ้งรายละเอียดที่อยู่สำหรับผู้อยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับผมครูแม่ลูกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผมครูที่แรกนะครับเบิ่งงัวก็ได้ครับพี่น้องสำหรับผู้อยากเบิ่งควายงามๆนะครับรอติดตามนะครับจนจบคลิปนะครับเอาเบิ่งแม่ลูกคู่แรกนะครับลูกที่ไหนครับอยู่น้ำแม่นี่
ลูกสองครับ
อ่าลูกตัวที่สองนะครับผมอ่าลูกสาวพอ
ครับผม
อ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนี่ยนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าลูกสาวพอลูกสาวพอ ซี วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับพี่น้องนะครับจักเดือนนะครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นหกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าๆนะครับผมอันนี้ลูกสาว
ครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับเบิ้งง่ายๆครับพี่น้องนะครับเรื่องเอกลักษณ์ของลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับผม
แม่กระท้องแล้วครับ
แม่ติดท้องแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องที่ไหนในท้องครับ
ท้องสามครับผม
ท้องที่สามนะครับผมก็พอไหนเนาะครับ
ไว้เสร็จหนึ่งหนึ่งหกครับ
อ่าวาย แซดหนึ่งหนึ่งหก นะครับผมจักเดือนแล้วก็ครับ
ครับผม สามเดือนนะครับครับผม
สามเดือนนะครับแม่วัดส่วนสูงมาร้อยเท่าไรครับผม
ร้อยห้าสิบบวกลบนี่แหละครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกลบครับพี่น้องครับผมอ่าเป็นลูกผสมบรามันด้วยครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่น
ครับผม ครับผม
นะครับผม ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับพันธุกรรมเจเนติกที่สะเทือนวงการเข้ามาหลายปีนะครับขอให้มีลูก ซี วาย นะครับขายเด็กเป็นแสนครับพี่น้องนะครับผมคู่นี้เปิดไว้หลายไปไหนครับผม
คู่นี้เปิดไว้ สิบแปดหาครับผม
อ่านะครับแสนแปดหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมแสนแปดหมื่นห้าพันแม่ลูกนะครับแม่รับประกันทองสามเดือนนะพี่น้องตรวจทองเรียบร้อย
ครับผม มีคลิป
อันตราซาวคลิปอันตราซาวเรียบร้อยนะครับผมกับเจ้าทศพล
มีคลิปครับ
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก นะครับผมใบหลอดมีครบนะครับผมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมเอาไปจดเอฟก็ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงนะครับผม เอาครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
ครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันยังต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงก็มาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องบ้านดงน้อยนะครับผมตำบลแว้งนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอยู่ใกล้ๆเลื่อนจำนะครับผมอยู่หลังเลื่อนจำมหาสารคามครับพี่น้องนะครับจากถนนใหญ่เข้ามาก็แค่ สองสามกิโลครับพี่น้องมาบ่ยากนะครับผมมาเบิ่งตัวจริงเดี๋ยวมาเบิ่งตัวสาวครับพี่น้องบัดนี้นะครับผ่านแม่ลูกไปแล้วโอ้งามงามครับพี่น้องราคาห้องยังต่อรองได้ครับพี่น้องนะยังต่อได้อีกนะครับผม
ได้ครับได้ได้ครับต่อรองได้ครับผม
ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะบ่มีตำหนิตรงไหนเนาะครับเนาะ
ครับผม รับประกันตำหนิครับผม
อ่าบ่มีตำหนินะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งแม่สาวครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักแม่สาวดอกใหญ่ๆต่างๆนะครับเอาดอกใหญ่ๆต่างๆกลมดีครับพี่น้องลำยาวนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อใดครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องนะครับผมจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ครับผม ได้ขวบพอดีครับ
อ่าลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกได้หนึ่งปีพอดีครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับเนาะ
ครับผมได้เลยครับ
อ่าได้เฮ็ดเขาเรียบร้อยเลยครับพี่น้องนะครับแผลเขาสิหายแล้วเบิ้งตะนอกต่างๆนะครับผมเอาไล่กว้างๆนะครับเอาชีด
ครับผม
ล่านมรับดีคอขานะครับงามครับพี่น้องเบิ้งคอขางามๆครับพี่น้องนะครับตัวนี้ลำยาวด้วยครับพี่น้องนะครับผม เอาผู้สนใจ นะครับแม่นี่เป็นงัว สาวที่มีนะครับลำโตเง่านะครับเอาเนื้อสันเง่าดีครับพี่น้อง
ครับผมเนื้อหนังดีครับ
นะครับงัวเพิ่งได้หนึ่งปีด้วยครับพี่น้องหนึ่งปีนะครับผมโบดจัดครบเครื่องนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับงวดหนึ่งปีราคาฟังราคาเปิดนะครับหลายไปไหนเนาะครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเก้าพันบาทนะครับผม
ครับผม
เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
ครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
โอ้ง่วงงามครับพี่น้องนี่แหละครับซีไว้ทั้งคู่ด้วยพี่น้องนี่นะครับผม
ครับ
เอาอันนี้ก็ตัวเอื้อยนี่ก็ซีไว้นะครับผมอันนี้ก็ตัวน้อยนะครับผมกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเอกลักษณ์ผลงาน
ครับผม รับประกันตำนี้ครับ
พันธุกรรมดีๆ นะครับบ่มีตำหนิน้อยเนาะ
ครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
รับประกันบ่มีตำหนินะครับผม
ครับผม
การขนส่งนะครับผม
ส่งฟรีครับส่งฟรี
ครับผมมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับผมอันนี้สำหรับผู้หาควายไปเลี้ยงนะครับพี่น้องแต่มาเบิ่งแม่ลูกนะครับผมควายแม่ลูกงามๆครับผม นะครับอันนี้ก็ลูกสาวเด้อครับพี่น้องนะครับอยู่น้ำแม่เพิ่นนี่ลูกสาวพ่อใดก็ครับ
ล้านห้าแสนครับผม
ลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับผม
ครับผม
อายุจักเดือนแล้วครับผม
หกเดือนกว่าครับผม
หกเดือนกว่าๆเด้อครับพี่น้องลูกล้านห้าแสนหกเดือนกว่าๆนะครับผม
ครับ เกือบ เกือบร้อยยี่สิบแล้วล่ะครับ
เกือบร้อยยี่สิบแล้วเนาะส่วนสูงแม่ผสมพ่อได้ไหมครับ
ครับผม ผสมท้องสุกครับผม
ผสมเจ้าท่องสุกไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นพ่อพันธุ์
ท้องสุกหกล้านห้า
นะครับระดับแกรนด์แชมป์สองสนามปีนี้เลยครับพี่น้องนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่มีการ
ครับผม
ย้ายค่ายอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับคือในราคาหกล้านบาทนะครับผมคู่แม่ลูกนะครับผมแม่ผสมสิบห้ารอบมือได้ครับ
มือฮื้อครับ
อ่านะครับอีกอ่ามืออื่นมือฮื้อเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมพอผสมวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าครับพี่น้องนะครับเจ้าท่องสุกอันนี้ลูกสาวเจ้าล้านห้าแสนครับพี่น้อง
ครับผม ลำตัวยาวๆครับ
นะครับผลงานล้านห้าแสนของวิไลฟาร์มนะครับผมเจ้าท่องสุกก็เป็นพ่อพันธุ์ของวิไลฟาร์มนะครับผมสังกัดวิไลฟาร์มนำเชื่อมีออกแล้วนะครับผม เอาแม่ประกันส่วนสูงที่ร้อยเท่าไรก็ครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับผม
ร้อยสี่สิบบวกลบเด้อครับพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบคู่แม่ลูกนะครับเปิดหลายไปไหนครับบาทที่นี่ฟังราคาเปิดนะครับ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม
สองแสนเจ็ดหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม
ขนส่งฟรีครับผม
เรื่องการขนส่งกับส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเมื่อเบิ่งตัวจริงได้ครับพี่น้องบ้านดงน้อยนะครับตำบลแว้งนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับหลังเลื่อนจำร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับขี่เข้ามาอีก สองสาม กิโลก็ฮอดแล้วนะครับผมบ้านดงน้อยนะครับมาเบิ่งตัวจริงซะก่อนผลงานเจ้าล้านห้าแสนนะครับลูกสาวเพิ่นทั้งสี่ละพี่น้องนะครับ นะครับผ่านรอบแล้วก็มีโอกาสซื้อสองได้สามแล้วครับพี่น้องนะครับผมเอาติดต่อเบอร์โทรกับตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้วยครับพี่น้องย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับผู้ท่านได้มีเบอร์นะครับผมศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ หกนะครับผมอีกเบอร์หนึ่งแหละครับผม
ศูนย์ แปด สามครับผม
ศูนย์ แปด สาม
หนึ่ง สี่ สาม สาม
หนึ่ง สี่ สาม สาม
สี่ สอง เก้าครับผม
สี่ สอง เก้านะครับผมเอาโทรมาได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เปิดราคานครนาฟาร์มจากราพี่น้องบัญชีด้วยครับพี่น้องนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับของดีนครนาฟาร์มหอยอาร์ตเพิ่นก็มีให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปสำนีเลยครับ